โยโยโยบายมังตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียว สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2:45 ฟุตบอลเนชั่นลีกลีกเอรอบ 8 ทีมนัด 2 นะครับทีมชาติฝรั่งเศสจะเปิดบ้านที่แซงเดนีครับรับการมาเยือนของโครเอเชียนะครับนัดแรกโครเอเชียเปิดบ้านชนะมาก่อน 2-0 กลุ่มความได้เปรียบไว้พอสมควรนะครับฝรั่งเศสของดีเย่เดชองครับตัวหลักก็ประตูไม้เมยอง เกมรับก็พวกโกนาเต้ซาลีบานะครับตรงกลางมี2มิดฟิลด์จากมาดริดนะครับชัวมานี่กับกามาวิงกาแล้วก็อาจจะมีตัวเลือกอย่างอาเดียงราบิโอนนะครับแนวรุกก็มีไมเคิลโอลิเซ่จากบาเยิร์นหรือว่าจะเป็น 2 ตัวจากเปเชนะครับอุสมันเดเบเล่กับแบรดลีย์บาโคล่าแล้วก็รวมไปถึงคริยันเอ็มบัปเป้กองหน้าจากมาดริดนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่โครเอเชียของซลาตโกดาลิชถือว่านัดแรกฟอร์มดีมากก็น่าจะยึดตัวผู้เล่นจากเกมแรกนะครับหรือว่าโควิดเป็นประตูเกมรับก็นำโดยยอสโกกวาดิโอนนะครับตรงกลางลูก้าโมดิตตัวเก่าเล่นกับมาโตโควาชิตแนวรุกอีวานเปริซิตโหนัดที่แล้วยิงประตูได้มีอังเดคามาริกข้างหน้าก็อันเต้บูดีเมียนะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองฝรั่งเศสเป็นต่อพอสมควรครับเอาง่ายๆเงื่อนไขโครเอเชียเสมอหรือแพ้1ลูกก็ยังเข้ารอบรองส่วนฝรั่งเศสไม่มีทางเลือกนะครับต้องชนะ2ประตูเท่านั้นแม่ดูแล้วพี่เจยังชอบที่ฝรั่งเศสครับมองว่ากลับมาเล่นในบ้านที่แซงเดนีเนี่ยน่าจะกดอยู่ครับวัดใจฝรั่งเศสการันตียืนพื้น1ประตูลุ้นเม็ด2นะครับส่วนใครจะเข้ารอบไปลุ้นอีกทีให้เชียร์ทีมชาติฝรั่งเศสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย